ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎ สำหรับชาวราศีกรกฎคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมกร ชาวราศีเมษ ชาวราศีตุล คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณเป็นคนราศีกันย์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศีกรกฎ คุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ ดาวอังคารสู่รังสีกับดาวทิพย์ฮาเดสให้กับจุดเจ้าตาจันทร์ ความหมายจะแปลว่า ความเหน็ดเหนื่อย คราวนี้เนี่ยผมจะลงรายละเอียดนะครับ คุณดูที่เมาส์ผมนะครับ ทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมี จุดเจ้าตาดวงดาวอยู่ที่ค่าองศาที่ 24 องศาราศีกรกฎ 21 ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คราวนี้ผมจะมาอธิบาย จุดที่มาสู่รังสีคือดาว2ตัวรวมกันนะครับ จุดที่มาสู่รังสีอยู่ที่ 24 องศาราศีกรกฎ 21 ลิบดานะครับ จุดที่มาสู่รังสีก็อยู่พิกัดของราศีตัวนี้แคปริคอนก็คือดาวเสาร์ ก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกรนะครับ อันนี้มันก็จะหมายถึงว่า คุณเนี่ย จะ ประมาณว่าถ้าเป็นเรื่องงานนะ คุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่าง หรือว่า คุณอาจจะ ต้องไปทำภาระบางอย่าง ที่ค้างมานาน และก็ เป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนประมาณว่า เขาเจาะจงมาที่ตัวคุณ เพราะว่า ดาวอังคาร เนี่ย อันนี้คือกิจกรรมที่คุณจะต้องทำ คราวนี้ดาวอังคารเนี่ยค่าองศาที่เขาอยู่ค่าองศาของราศีกรกฎ ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ อันนี้ก็จะหมายถึงว่าเป็นกิจกรรมที่คุณจะต้องทำแบบรวดเร็ว แบบประมาณว่าช้าไม่ได้ เช่น เขาเอางานบางงานมาให้เราทำ และก็ เมื่อเราทำแล้ว เราก็จะต้องเช่นรีบทำงานนั้นให้เสร็จรวดเร็ว ก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราอาจจะแบบว่า เหนื่อยในการที่เราจะต้องแบบ ตือร้นกระหืดกระหอบแบบเหมือนแบบ ต้องทำอะทำแล้วเป็นสิ่งที่คุณแบบต้านทานไม่ได้ เพราะว่ามันมีดาวทิพย์ตัวนี้วาคนุษ วาคนุษก็คือพลังอำนาจที่ไม่สามารถที่ต้านทานได้ ทีนี้ ดาวทิพย์วาคนุษกับดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่4ซึ่งเรือนตาที่4ก็หมายถึงการเรียนรู้ความเป็นบ้าน ก็คือกิจกรรมที่คุณจะต้องแสดงออก และเป็นสิ่งที่ คุณจะต้องทำแบบรวดเร็วเพราะว่าในเรือนตาที่4มีจุดเจ้าตาจันทร์ จันทร์ก็เหมือนความเป็นบ้านเหมือนแบบ การที่แบบเราต้องช้าไม่ได้อะ เพราะว่าจุดเจ้าตาจันเนี่ยมันเปรียบเหมือนชั่วโมงที่แบบ มันต้องแบบ ช้าไม่ได้อะคือ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ใน ดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม180องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ เช่นลูกค้าเอางานมาให้คุณเขาอยาก ประมาณว่าให้คุณช่วยทำให้หน่อย แล้วเขาก็เจาะจงมาที่ตัวเรา แบบประมาณว่า คนอื่นอาจจะทำแบบคุณไม่ได้ ก็มีคุณ เท่านั้นแหละที่คุณจะต้องเข้าไปทำ แล้วก็มีดาวทิพย์ฮาเดส ฮาเดสเนี่ยก็คือความทุกข์เวทนาการช่วยเหลือ และก็ดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ยค่าองศาของเขาเนี่ย เขาก็อยู่พิกัดของตัวนี้ครับ ของราศีสิงห์ ราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์ก็หมายถึงตัวเรา ก็คือประมาณว่ากิจกรรมที่ตัวเราเนี่ย จะต้อง เหมือนแบบเข้าไปช่วยเหลือหรือว่า มีคนเนี่ยเขาแบบ ให้เราเข้าไปทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ ดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ยเขาอยู่ในเรือนชะตาที่3ซึ่ง เรือนชะตาที่3ก็เหมือนแบบ การติดต่อการ communication เพราะว่าเรือนชะตาที่3ก็คือ ราศีมิถุนก็คือดาวพุธ ก็คือจะมีการติดต่อ เหมือนแบบประมาณว่า เช่นลูกค้าก็อาจจะแบบว่า ให้งานบางงานแล้วคุณก็ สามารถที่จะแบบ แก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยดีได้ เพราะว่าที่บอกว่าได้ด้วยดีเพราะว่ามันเจอตัวนี้ ดาวเสาร์ตัวนี้นะครับ ดาวเสาร์ก็คือข้อจำกัดแล้วก็ เจอดาวพลูโตพลูโตก็คือการพัฒนาการที่ดี ก็คือประมาณว่า กิจกรรมที่แบบว่า ทำสิ่งที่ยากๆที่คนอื่นทำไม่ได้ อย่างที่ผมบอกดาวเสาร์ก็คือ เป็นดาวประจำราศีของ แคปริคอนก็คือราศีมังกรก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล อันนี้มันก็จะเหมือนแบบ คุณแบบ จะต้องไปทำงานที่แบบ ยากหรือว่างานที่ค้างๆมานาน แล้วก็คุณทำสำเร็จ เพราะว่าอิทธิพลของดาวพลูโต พลูโตก็คือการพัฒนาการที่ดี คือแบบ เป็นเรื่องของอุปสรรคที่คุณแบบต้องฝ่าฟัน มันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า ต้อง ทุ่มเทแล้วก็ อาจจะมีความเหนื่อย หรือแบบ ล้าบ้าง แต่ก็สามารถทำแล้วสำเร็จ เพราะว่าอิทธิพลของดาวพลูโต แล้วก็คุณจะรับอิทธิพลของจุดเจ้าตา Ascendant Ascendant ที่อยู่วงนอกในการโคจรจริงในวันนั้น Ascendant นี่ก็หมายถึงสิ่งแวดล้อม เนี่ยตัว A Ascendant สิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก ก็คือเป็นกิจกรรมที่เหมือนแบบว่า เราจะต้อง เหมือนแบบแสดงสถานภาพบางอย่าง เพราะว่า จุดเจ้าตา Ascendant เนี่ย กับ ดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่10เรือนตาที่10ก็คือสถานภาพ เหมือนประมาณว่า บางครั้งคุณอาจจะมีการที่คุณจะต้องเดินทางก็ได้ว่าดาวเสาร์เนี่ยก็เหมือนการเดินทางไปรับ สมมติคุณรับหน้าที่ใหม่ รับ ตำแหน่งงานใหม่หรือความรับผิดชอบใหม่ ซึ่ง อาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะ ต้องมีการเรียนรู้บางอย่าง เพราะอย่างที่ผมบอกว่าดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่4เรือนตาที่4ก็คือการเรียนรู้ แล้วก็เหมือนอาณาจักรความเป็นบ้าน แล้วก็มีดาวพฤหัสดาวพฤหัสที่มาสู่รังสี สู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกัน แล้วก็ทำมุม180องศากับจุดที่มาสู่รังสีใน ราศีกรกฎ คราวนี้ดาวพฤหัสเนี่ยก็คือเรื่องของความสำเร็จ เหมือนประมาณว่า งานที่เติบโตมากขึ้นแล้วคุณก็ขยายงาน สิ่งที่คุณจะไปทำ แล้วก็สามารถที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จได้ คือดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ข้างองศาของราศีพฤศจิก พฤศจิกก็คือ กิจกรรมที่คุณจะต้องทำ พฤศจิกก็คือแบบต้องทำทันทีหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ ดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ในเรือนชะตาที่9ซึ่งเรือนชะตาที่9เนี่ยก็คือเรื่องของความสำเร็จในชีวิตเรื่องต่างประเทศ สิ่งที่ตัวเราเนี่ย จะมีความสำเร็จ ที่เกิดขึ้น ซึ่งอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นทิศทางที่ ถึงแม้คุณจะต้อง มีการเดินทางหรือว่าการติดต่องานบางอย่างที่ยากๆเนี่ย แต่คุณก็ฝ่าฟันแล้ว คุณสามารถทำได้ถึงมันจะแบบ อาจจะแบบต้องเหน็ดเหนื่อยหรือว่าต้อง ไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างถ้าเป็นเรื่องงานอย่างเงี้ย แต่คุณ ก็สามารถที่คุณจะแบบ ทำตรงนั้นนะได้ อันเนี้ย แล้วก็ทำได้ดีด้วยพฤหัสความสำเร็จพลูโตด้วย คือพฤหัสทั้งพลูโตเนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่9ซึ่งแปลว่าเรื่องของความสำเร็จในชีวิต อันนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางที่แบบ ถึงตอนนั้นคุณอาจจะเจอ ความกดดันบางอย่าง เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยไอเมตอสก็คือสภาวะที่กดดัน ความบีบคั้นบางอย่าง บีบคั้นเรื่องของอะไรดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความสุขใจเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ ประมาณว่าสมมุติว่าคุณต้องไปทำงานบางงาน คุณก็กลัวผิดพลาด แต่คุณก็จะต้องตั้งใจทำ แล้วก็ทำออกมาเนี่ยเพื่อให้ได้ดีที่สุด เพราะว่าอยากให้ทุกคนที่เขา มาให้เราทำเนี่ยเขาโอเคกับเราก็คือเหมือนแบบ สามารถทำบางสิ่งบางอย่างที่ถูกใจคนหมู่มาก เพราะว่ามีจุดเจ้าตาจันเนี่ยแปลว่ามวลชน นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เหมือน คือถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ย มันก็จะ ต้องเจาะจงมาที่ตัวคุณว่าจุดที่มาสู่รังสีเนี่ย เขาทำมุม 90 องศากับจุดเจ้าตาอาทิตย์ อาทิตย์เนี่ยก็หมายถึงตัวเรา สิ่งที่บอกความเป็นตัวเรา อันเนี้ย คือเหมือนเจาะจงมาที่ตัวคุณ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะต้อง เหนื่อยบางอย่าง คือ ถ้าเกิดสมมุติว่า ยกตัวอย่างนี้ดีกว่าสมมุติว่าคุณทำงานแล้ว ลูกค้าเอางานมาให้คุณมากขึ้นแต่เงินเท่าเดิมอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะแบบว่า โอเคก็ทำไปก่อนละกันเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย ดาวของคุณมันเป็นแบบนี้ และถ้าเกิดคุณมีดาวอังคารดาวเนปจูนดาวยูเรนัสเนี่ยนะอยู่ใน ราศี กรกฎของคุณ คือมันเป็นที่โครงสร้างของดาวของแต่ละคนด้วย ถ้าคุณเจอดาวแบบนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเหนื่อย เพราะสมการจะมีสองด้าน เหนื่อยแล้วคุณอาจจะได้เท่าเดิม หรือว่าถ้าเกิดบางคนมีดาวศุกร์ดาวพฤหัส คุณอาจจะ มีงานมากขึ้น แต่ว่าเงินก็อาจจะได้มากขึ้นแบบนี้ก็ได้ คราวนี้มันอยู่ที่โครงสร้างของ ดวงดาวของแต่ละคนนะ อันนี้มันก็จะเป็นจุดที่แบบ มันเป็นรายละเอียดของคนแต่ละคนอีกทีหนึ่ง แต่ว่าโดย ตรงนี้จุดที่มาศูนย์รังสีของราศี กรกฎเนี่ย ความหมายของช่วงนั้นเนี่ย คุณจะเจอลักษณะแบบนี้ คือประมาณว่า อย่าลืมที่ผมบอกก็คือถ้าเกิด คุณได้งาน ก็อาจจะขอแถมนู่นแถมนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือลูกค้าอาจจะจู้จี้คุณก็ทำไปแบบเนี้ย ก็คือเหมือนแบบให้ดาวมันลงแบบเหนื่อยแล้วก็ยังได้ตังค์ไง แบบเนี้ย หรือถ้าเกิดคุณทำงานอยู่ในองค์กรใช่ไหม องค์กรก็อาจจะแบบมีงานที่แบบยากๆแล้วเขาก็มาให้คุณทำ คุณก็อาจจะแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณก็ทำไปก่อน เมื่อเราทำไปแล้วเนี่ย ก็ คือเหมือนเราก็ทุ่มเทใช่ป่ะ แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่างานที่ยากๆคนอื่นเขาไม่ทำว่า Ascendant กับดาวเสาร์เนี่ย ก็อยู่เรือนดาวที่10ก็คือสถานภาพที่ บ่งบอกว่าไม่มีใครทำ และคุณก็ต้องทำ เพราะพฤหัสกับพลูโตก็คือทำแล้วประสบความสำเร็จ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเรียกว่า คือด้านบวกสมการนี้มันก็จะเป็นด้านบวก 60% นะ